สวัสดียามเช้าฮานอยอีกวันครับ กับหน้าตาที่สดใสและโรงแรมที่เหมือนคุกครับ หลังจากที่ไปเที่ยวคุกเมื่อวานนะฮะ วันนี้ก็ได้นอนคุกสมใจครับ น่ากลัวมากครับ วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับ มันเป็นวันที่เขาปิดถนนฮะ ย่านเมืองเก่ากับสวนสาธารณะของเขาก็เลยเงียบสงบไม่มีรถนะครับ เสียงแตรก็จะเบาๆหน่อย วันนี้อากาศดีครับ หลังจากที่พายุผ่านไปทุกอย่างก็สงบครับ อากาศสดใสมาก คนเวียดนามออกมาทำกิจกรรมกัน คนต่างชาติก็เยอะนะครับ คือผมชอบสวนสาธารณะตรงข้างล่างย่านโอทาวของเขามากเลยที่มันแบบว่ามันสดใสจริงๆครับทุกคน ร้อนก็ร้อนก็ร้อนนะฮะ ร้อนมากแต่ว่าผมคิดว่าอากาศเขามีลมเย็นๆจากน้ำด้วยนะครับ แล้วก็อย่างนี้เห็นไหมครับเขารักษาความสะอาดดีมากที่ผมต้องยอมรับว่าเทียบกับความสกปรกในโอทาวแล้วห่างกันแค่ถนนเส้นเดียวอะฮะ ครับแล้วก็วันนี้ก็น่าจะใกล้วันสำคัญเขาสักอย่างนั่นแหละคนก็เลยเริ่มมาติดธงกันแล้วแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ออกมาเที่ยวกันจริงๆใครมาเที่ยวฮานอยนี่ไม่อยากจะให้พลาดเสาร์อาทิตย์นะครับบางคนอาจจะงงว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหรือเปล่าสำหรับผมตรงกันข้ามเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น่าเที่ยวที่สุดของฮานอยแล้วครับผมก็เพิ่งรู้จนวันใกล้จะกลับนี่เองแหละครับแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ นะครับแล้วผมก็กำลังจะเรียก Grab ไปหาเพื่อนนะครับเพราะว่าวันนี้จะไปหาเขาบ้างแล้วเขามาหาบ่อยแล้ว เราก็มายืนรอตรงนี้เพราะว่าถนนมันปิดครับ Grab มันเข้ามาไม่ได้ครับก็ไปเดินเล่น Uniqlo เอาแอร์สัก2นาทีครับแล้วเราก็มารอรถกันต่อครับ หลังจากที่ลองนั่งรถออกมานอกเมืองนะครับผมรู้สึกว่าเมืองนี้เขามีการอนุรักษ์อะไรที่มันเป็นของเก่าเขาได้ดีครับตึกอาคารราชการของเขาสถานทูตเขาเนี่ยเหมือนมันสตาฟเวลาไว้เลยอะครับบ้านเมืองเขาเหมือนแบบ เขารักษาไว้อะครับแต่พอออกมาข้างนอกเมืองก็เจอตึกใหญ่ๆนะครับเริ่มเป็นย่านธุรกิจแล้วครับแล้วเราก็มาประเดิมมื้อเช้ามื้อแรกด้วยปลาผัดฉ่าครับ มีแป้งกรอบมีขนมจีนมีซอสนานาชนิดมีกะปิที่เพื่อนบอกอร่อยแต่กินแล้วผมว่ามันกะปิไปครับ ครับแล้วก็นั่งกินกันมีโจ๊กด้วยครับที่เจอเส้นผม1อันครับก็เลยได้ของชำร่วยเป็นผลไม้มาแทนครับหอมกำนัลแล้วก็ร้านอาหารไทยภาษาอังกฤษที่อ่านอะไรก็ไม่ออกเลยเวียดนามนี่เขามีร้านกาแฟเยอะมากครับวันนี้เราจะมากินกาแฟเกลือที่ร้านนี้ครับเพื่อนแนะนำ บอกเลยว่าหน้าเบี้ยวอีกแล้ว <laughs> คือกาแฟเกลือเนี่ยไม่มีความเค็มเลยนะครับมีแต่ความหวานครับหวานหวานตัดสาครับแล้วก็ แรงที่นี่เขากินกาแฟกันแบบว่าเยอะกว่าเซเว่นนะครับผมว่ามันเยอะเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วเขาก็ขายได้ทุกร้านนะครับยอมจริงๆแถวนี้เป็นย่านโคเรียนทาวน์ครับเพื่อนบอก เป็นย่านโคเรียนทาวน์ซึ่งเพื่อนบอกว่าตอนนี้มันก็ย้ายไปอีกที่แล้วแต่ว่าร้านอาหารเกาหลีเยอะจริงๆครับแถวนี้เป็นย่านคนที่อยู่ที่แทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ มันใกล้ๆกับพวก Lotte Town อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตามเขามา ก็กลางคืนก็สว่างไสวครับ เหมือนตอนกลางวันเลยกลางวันร้านก็เปิดกลางคืนก็เปิดเหมือนเดิมรถก็เยอะครับเย็นๆเราก็มากินข้าวกันครับถามว่าทำไมภาพตัด